สื่อออนไลน์เว็บไซต์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้นำเสนอโดยประพันธ์ฤทธิวงศ์บรรณาธิการปลายด้ามขวานชายแดนใต้ไม่หยุดคิดจุดประกายแรงบันดาลใจให้เป็นโอกาสก้าวทันโลกมุ่งมั่นจุดโฟกัสส่องทุกมุมมองสื่อสารทุกสถานการณ์สู่โลกโซเชียล
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล รองผบ.ตำรวจในฐานะกำกับดูแลงานความมั่นคงและจราจรสำนักงานตำรวจแห่งชาติขานรับคำสั่งนายกและผบ.ตำรวจสั่งจัดการกลุ่มคนที่มีพฤติกรรมก่อกวนขบวนเสด็จเตรียมเรียกผู้ก่อเหตุมาพบพนักงานสอบสวนเข้าข่ายใช้มาตรา 116 จัดการปลายด้ามขวานชาญชายแดนใต้สื่อยุคใหม่ส่องทุกมุมมองสะท้อนทุกความจริงสู่โลกโซเชียล
นะเราเนี่ย มีมาตรการในการรอคอบุคคลสำคัญนะครับนะแล้วต้องเข้าใจว่ากรมสมเด็จพระเทพเนี่ยนะครับนะท่านก็ในเรื่องของ การจราจรตอนนี้ท่านก็ใช้เส้นทางการจราจรร่วมกับประชาชนอยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้มีการปิดกั้นการจราจรแต่อย่างใดนะครับก็ใช้พื้นการจราจรร่วมกับประชาชนอยู่แล้วนะครับนะแล้วเราก็มีขั้นตอนในการรอคอบุคคลสำคัญนะอย่าลืมว่าวันนี้ไม่ใช่ประเทศไทยนะครับต่างประเทศทั้งโลกก็มีหมดแหละนะครับก็มีพระประมุขไม่ว่าจะเป็นประเทศที่มีสถาบันมหากษัตริย์ประเทศที่มีประธานาธิบดีเขาก็มีอย่างนี้หมดนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ เมื่อพระองค์ท่านเนี่ยใช้เส้นทางการจราจรร่วมกับประชาชนแล้วนะครับไม่ได้มีการปิดกั้นการจราจรนะครับแล้วอย่างในจุดที่พระองค์ท่านเสด็จไปเนี่ยก็ใช้เวลาไม่เยอะนะครับอันนี้พฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยนะครับนะผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่านะ ผมก็ได้สั่งการให้พนักงานสอบสวนลงไปดูแล้วนะว่าในเรื่องโอเคละ112เนี่ยมันไม่ได้เข้ามาตรา112แต่ต้องไปดูว่า116เนี่ยเกี่ยวข้องหรือไม่นะ116คืออะไรครับคือการ ยุยงปลุกปั่นนะครับนะแล้วก็การก่อให้เกิดพฤติกรรมการเลียนแบบ นะครับนะก็ต้องเข้าใจว่าไม่ใช่ว่าเอาต่อไปทำได้เรื่อยๆนะก็จะไปคุกคามสถาบันไปเรื่อยหรือจะเป็นเรื่องที่ต่อไป ไม่พอใจอะไรก็ไปบีบแตรให้รถท่านนายกอย่างนี้มันทำได้ยังไงนะครับไอ้อย่างนี้ไม่มีใครว่าส่งเสริมหรอกนะครับนะผมเชื่อนะครับว่าเราต้องฝากผู้ใหญ่นะครับนะที่รู้จักก็ต้องไม่ส่งเสริมนะการกระทำแบบนี้ นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ในส่วนผมเองเนี่ยก็ต้องเรียกว่าผมดำเนินคดีสั่งให้มีการคดีอย่างเด็ดขาด นะครับแล้วก็ต้องเดี๋ยวต้องมาไล่ดูว่า ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา116เนี่ยนะ ซึ่งมีอัตราโทษจำคุก7 ปีนะครับนะ ในกฎหมายเนี่ยไปถึงแค่ไหนนะครับกับอีกส่วนนึงนะครับถ้าไปดูใน ข้อกฎหมายเรื่อง ความมั่นคงนะครับนะก็จะเห็นได้ว่า กรมนเนี่ยนะครับสามารถออกข้อบังคับได้นะครับนะเพราะว่าการกระทำแบบนี้เรามีกรมนจังหวัดกรมนภาคนะครับในส่วนนี้กรมนสามารถออกข้อบังคับได้ก็ส่วนนี้ผมก็จะไปนำไปหารือกับท่านเลขาสมชส่วนหนึ่งนะครับนะเพราะฉะนั้น ในพฤติกรรมแบบนี้ก็ต้องฝากเตือนนะครับว่า นะต้องไม่มีการดำเนินการอีกต่อไปแล้วนะครับนะเพราะเป็นการคุกคามนะต่อบุคคลสำคัญนะครับนะ ต่อสถาบันนะครับนะวันนี้ไม่มีใครที่รับได้นะโดยเฉพาะผมเองนะเป็นนายตำรวจของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นนายตำรวจของเป็นข้าแผ่นดินเนี่ยไม่มีใครรับได้พฤติกรรมแบบนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียกว่า เด็กเหล่านี้ต้องหยุดพฤติกรรมแบบนี้ไม่งั้นท่านจะเจอแนวร่วมมุมกลับ นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องฝากเตือนในส่วนนี้นะครับก็เดี๋ยว วันนี้ทราบว่าเมื่อวานผมก็คุยผู้กับดินแดงทราบว่าวันนี้จะมาครบกำหนดที่ออกหมายเรียกนะครับนะก็เดี๋ยวต้องดูต่อนะครับครับผม
ขออนุ